อะไรนะเต้
ลูกน้องพี่หวังอ่ะ
ใครลูกน้องพี่หวังอ่ะเสียงมันนี่ เสียงมันนี่พี่หวังไม่กล้าตีลูกรักไง พี่หวังทำไมไม่ตีแสงมณี
เดี๋ยวกูจะไปตีแม่งแบบตี
มันนอนอยู่แต่ในห้องมันไม่มาเลย เออ ทำไมไม่กล้าใช่ไหม บอกดิแสงมณีบอกบอกบอกพี่หวังตีที่กล้าไหม
หวังไม่กล้าด่าแสงมณีเลย
กล้าตีแสงมณีไหม
กล้าไม่กล้า
จ้างก็ไม่กล้า
มึงรู้ได้ไงมึงเห็นกูตีมัน
ลูกรักลูกรักแหมลูกรัก ลูกรักพี่หวังนะครับแสงมณีไม่กล้าตีครับ
เดี๋ยวจะตีให้ดูแล้วมึงถ่ายสดเลยนะว่าตีไม่ตี
บรรยากาศในค่ายมวยครับผมนะคนไหนสนใจเรื่องมาเรียนมวยไทยนะครับแล้วก็สนใจปลาร้าสับผมนะครับส่วนนี้เจ้าการริมนะครับนี่ ใส่เป้ามาจูนี่ มีรายการช่องสามนะครับวันที่สี่การริมนะครับ เสริมเสริมหมัดเสริมศอกนะครับส่วนนกตะวันฉาย นักชกรูปหล่อนะครับประกาศเย็นๆพระรามสามครับ ก็คนไหนสนใจเรื่องปลาร้าสับยังจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับห้าสิบบาทแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะครับเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวนะครับ นะครับ ตะวันฉาย แหมตะวันฉายครับ ส่วนโน่นก็ชาวต่างชาติที่เคยชกกับเสกสรรนะครับ ก็บรรยากาศในค่ายมวย ห้าเวทีมวยนะครับในค่ายมวยพีเคมีอยู่ห้าเวทีมวย รวมเวทีในกรมก็เป็นหกหกเวที สับศอกอย่างเดียวครับสับศอกสับศอกโซ่เนี่ยสับศอกโซ่นะ อ่าอ่า สมัยก่อนสมัยก่อนนี่สับใครนี่ถือว่ากับล่วงหมดนะครับ นี่สุดยอดอีกคนหนึ่งน้องรักอีกคนหนึ่งครับ เป็นคนรักครอบครัว นานๆทีจะไปแอบกิน พี่หวังเคยแอบกินไหมเคยไปกินไหมที่ใต้ความ
ไปกับมึงอ่ะ
ไม่ไม่ไอ้ไอ้แสงนู่นไอ้นู่นเคยเคยเห็นเมืองไทยไปแอบกินไหม
ได้ไหม
เคยไหม
ไม่เคย
เคยปะ พี่หวังเคยไหมเอาดิ
อะ
เคยกินไหมเคยไปพาไปกินป่ะ
ก็ไปกับมึงไง
ไม่ไอ้ที่เราไปกินหากพูดถึงไอ้เมืองไทยนะ
อ๋อเคยป่ะไม่เคย
เคยไหม
ไม่เคย
บางพีดิบเตะเป่าหน่อยนะครับเด้อ
ไม่เคย มีเจอผีหลอกเฉย
อ่า
เฮ้ยมือ
จะผีดิบนะครับทำร่างกาย
เออมือมือ มือมือ ปั๊บเอ้ยเอ้ยเออปั๊บเอ้ย เออหาเร็ว หาเร็วเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปเอ้ย เฮ้ยอู้
บรรยากาศในค่ายมวยนะครับ คนไหนอยากมาเรียนมวยนะครับ แล้วก็สนใจเรื่องปลาร้าสับผมทักแชทเฟซบุ๊กผมวันฉลองได้นะครับ ปลาร้าสับมีห้าสิบบาทแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ ผม ปลาร้าสับนะครับ ผมแล้วก็ออโต้ผู้สนับสนุนออโต้จุดาวันนะครับ แล้วก็ แอล เอส จี อะไรครับผมเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ สนใจปลาร้าสับก็สั่งได้นะครับปลาร้าแซ่บๆไม่แพงห้าสิบบาทแปดสิบบาทจัดส่งทั่วประเทศครับ นี่ก็จะ เจ้าผีดิบนะครับกำลังทำร่างกายนะครับ บรรยากาศในค่ายมวยคนไหนมีฝรั่งหรือว่ามีลูกหรืออยากมาเรียนมวยไทยก็มาได้นะครับห้าเวทีมวย มีครูสอนเล่นเวทมีอาจารย์มวยสอนมวย นะครับ มาได้นะครับนะ มาออกกำลังกายได้ไม่เสียหายนะครับ ที่นี่คือเตะห้าสี่นาทีนะครับสี่นาที ก็จะมีเวลาบอกนะครับ แล้วก็จะมีเสียงลูกพี่ที่บันทึกไว้หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันแล้วก็เร่งนะครับผม แล้วก็พักครับ โอ้สอบเจ้าผีดิบ ไม่ธรรมดาจริงครับ บรรยากาศในค่ายมวยพีเคแล้วครับผมเอาไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องยูทูบวันฉลองแซ่บเวอร์ด้วยนะครับ
ครับส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม add ไปเลยนะครับมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผมตรงนี้เลยตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผมคนไหนต้องการเกมมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับเข้าไปเลยนะครับตรง add ข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้